มาโอเคเมื่อกี้ผมลืมอัด ผมเปิดมาด้วย Snake Man แล้วช็อตเนี้ย ปึ้ง เต็มเต็มแตกสอง double kill วันนี้ผมจะมารีวิวลูฟี่ Ex หรือลูฟี่ฉลองยี่สิบสองปีนะครับผมก็ ก็เราจะมาสอนวิธีการรับมือแชงไปในตัวด้วยนะครับผม เนี่ยแชงมาแล้วก็ดึงธงไปก่อนเลย Snake Man บอกว่าดึงธงไว้อยู่แล้ว เนี่ยมันเราดึงธงไว้อยู่แล้วเมื่อกี้ผมลืมอัด เราเปลี่ยนร่างเลยแชงมาเนี่ยถ้าแชงมาเราเปลี่ยนร่างรอเลย เฮ้ยเหมือนจะมีคนอยู่ข้างล่าง อ๋อกดผิดกดผิด อันนี้อันนี้กดผิด อันนี้กดผิด อันนี้จะเลื่อนหน้าจอแล้วแบบไปโดนไปโดน skill สองไงเออ มาลูฟี่ลูฟี่มาทำอะไรจ้าหนูลูฟี่ไม่อะไรจะทำอะไรจ้าหนูเอ้ยมันจะดึงผมมันก็ปล่อยไปเลย ปิงว่ะ ปิงว่ะมันไม่ตายอ่ะ ปิง อุ้ยอุ้ย อุ้ย แล้วก็เปลี่ยนร่างเลย วิธีการแก้ง่ายๆวิธีการแก้ใช้ง่ายๆนะครับสเน็กก็มาทำอะไรเพื่อนผมเลลี่ แตกหนึ่งเป็นแบบว่าอสรพิษไงเป็นงูแบบเป็นงูพิษแบบว่ารอฉกเงี้ยไง อืมอันนี้ตีไม่ได้เพราะมันล็อกเป้า สเน็กแมนมันล็อกเป้าไงอันนี้ตีทำลายไงก็ไม่ตายครับเพราะว่า ตรงช้างจะอ่าเวลาโดน damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากศัตรูจะฟื้นฟูนะครับ อืม perfect dodge ว่ะแล้วก็แก้ปัญหาด้วยเป่าแมนแบบเบิ่มๆเลยอืมฟื้นฟงฟื้นฟูอะไรไม่ต้องไอ้หนู อืมอย่า perfect dodge เราแบบว่าหลอกไงหลอกสมัดรัวไงแต่แบบเรารอปล่อยไปเราปล่อยไปเลยมันไม่ต้องรัวเลย ไม่ไม่ไม่งั้นเมื่อกี้เขาจะ perfect dodge ได้แน่นอน เบน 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 เปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างกันเปลี่ยนร่างบ่อยๆเน้นเปลี่ยนร่างบ่อยๆกันเดี๋ยวไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนกลางไฟไม่คุ้มสเน็กกำมังแตกสองว่าเบนกับเลลี่ทำอะไรจ้า ทำอะไรช้า กินข้าวหรือยังช้า ข้าวหรือยังช้าเอ้ยโอเด้งโอเด้งโอเด้งทำอะไรจ้าหนูโอเด้งทำอะไรจ้าหนูอย่าคิดว่าจะ หนีรอดจากสเน็กกำมังได้ คิดว่าหนีรอดจากสเน็กกำมังได้ อันนั้นลูฟี่ฝั่งเราหรือเปล่าวะ ฝั่งเราหรือฝั่งเขาวะ นี่ไง แชงอุ้ยกระตุกกระตุกกระตุกสองหมื่นเจ็ดสองหมื่นเจ็ดกระตุกกระตุกกระตุกเครื่องร้อนอืม กระตุกกระตุกจัดเลย กระตุกโอเคครับผมโอเคครับผมการรีวิวก็จบไปเท่านี้นะครับก็ วิธีการแก้แชงง่ายๆก็คือเอาไว้อยู่ในหมัดเดียวหรือดาบเดียว เอาไว้อยู่ในช็อตเดียวก็คลิปรีวิวลูฟี่ก็จบไปเท่านี้ผมอยากให้รีวิวตัวอะไรต่อไปก็เมนไว้ในคลิปเลยครับเจอกันครับผม